ทีนี้เห็นหมอแดงบอกตอนแรกบอกว่าเกิดจากคนที่ทำงานดีๆเอ๊ะแปลว่าปกติคนทำงานดีๆนี่คือดื่มน้ำไม่พอ
ไม่ดื่มน้ำครับอย่างคนหนึ่ง
ครับ
เรียกว่าอืมยังไงล่ะเขาเรียกรองเป็นรองผู้ว่าของของของใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ท่านหนึ่งนะครับเกษียณปีเดียว
ครับ ครับ
เข้ามาเนี่ยเข้ามาในห้องผมเนี่ยภรรยาทั้งมาพี่เอาขึ้นนั่งขึ้นนั่งบนเตียงนะพี่ก็ยิ้มอย่างเดียวเลย
เป็นหุ่นยนต์
เหมือนเด็กเล็กๆเลย
น่ากลัวครับ
แต่แต่ไม่ค่อยซนเท่านั้นเอง ไม่ค่อยซนแต่เด็กเล็กจะซนแต่นี่ไม่รู้ยิ้มยิ้มต่างๆเข้าไปยิ้มก็จะไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลย
คือเป็นคำชมป่ะเนี่ย ครับ เออ อืม
เกษียณปีเดียวนะครับ
อืม
ไม่รู้เรื่องเพราะว่าดื่มน้ำ แก้วเดียว
คือแก้วเดียวนี่ต่ออะไรต่อวันนี่
วันนะครับ
โอ้โหเราอยู่เข้าไปได้ยังไง
ใช่แก้วหนึ่งไม่ถึงสองแก้วแก้วกว่าไม่ถึงสอง
มันยิ่ง
เนี่ยครับแค่สองแก้วน้ำหนักตั้งหกสิบกิโลดื่มน้ำเกือบขนาดคนเอเนี่ยแต่ดื่มน้ำแค่แก้วกว่าเนี่ย
ครับ โอ้โห
มันจะอยู่ได้ไหมครับชีวิต
นั่นสิแล้วเดี๋ยวนี้อากาศร้อนด้วยเรียกว่า
ใช่ นะทำงานไปเนี่ยก็อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมฮะ
ระเหยหมดเลยครับ ฮะ
ห้องแอร์ทำงานใหญ่ก็เป็นผู้บริหารใหญ่นี่ครับไม่ต้องไปออกข้างนอกก็ทำงานไปเพลินลืมกินน้ำน้ำตั้งไว้ไม่มีเวลากินไม่มีเวลากิน
ครับ อืม ครับ
ทุกคนวันนี้ปัจจุบันนี้พูดในคำเดียวว่าไม่ค่อยมีเวลาดื่มน้ำไอ้สิ่งที่เป็นยาวิเศษเนี่ยเรากลับลืมเรากลับมองข้ามมันเป็นเส้นผมบางภูเขา
อืม อืม ครับ ครับ อืม
อัลไซเมอร์เราพยายามหาเลยตั้งแปะกล้วยเอ่ยหาอะไรบำรุงสมองเลยเราเที่ยวไปหาอนุหาสารพัดยา
โอ้โหเขามีชื่ออะไรพวกเมลาโทนเขาเรียกอะไรนะเมลาโทนินหรืออะไรนะหมอแดงที่เขากินกันเนี่ย
อะไรฮะ อะไรฮะ
กินกันเยอะแยะไปหมดเลยเพื่ออัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆคือปลายเหตุหมดเนาะ
ใช่ ใช่ก็เหมือนกับมาเอาแปะกล้วยบนจีนก็ใช้แปะกล้วยมาเรามากินมากินมากินแต่ถามว่าไอ้สิ่งที่มันกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปเลี้ยงสมองเราได้ไหมถ้าไม่มีน้ำพาไป
ครับ ครับ อืมอืมครับ
อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงนะครับ
อืม
เป็นผู้อำนวยการ
ครับ
ก็เกษียณปีเดียวเหมือนกันนะครับ
ครับ
หมดสภาพเลยครับ
อัลไซเมอร์เหมือนกัน อ๋อครับ
ก็ไม่กินน้ำอีก
อืม
เนี่ยเราไปมัวคิดถึงแต่นู่นแต่นี่เอายาหาอะไรเมื่อเราเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามสรรหาจะกินอะไรดีจะกินอะไรดีจะกินอะไรดีใช่นะครับหาสรรหาอาหารสรรเข้ามา
ครับ แพงๆทั้งนั้นเลย <laughs> ครับ
แต่มันช่วยได้ไหม
ครับ
นะส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ใกล้ๆเนี่ยครับ
ครับ
ใกล้ๆเลยครับ
อืม
แล้วเรามาคิดถึงว่าเราไม่ควรอาจจะกินอะไร
อืม
จะมาคิดแต่กินอะไรขึ้นมา
อืมคือคือคนคิดว่าไม่ควรกินอะไรมากกว่าคือกลัวกินเกินพูดง่ายๆ
นี่คือปัญหาของอัลไซเมอร์ ใช่ คุณแม่ผมเมื่อก่อนนี่นะ
ครับ ครับ
คุณแม่ผมก็เคยเป็นก็เคยเป็นอัลไซเมอร์นี่หรือว่าเป็นสมองเสื่อมเนี่ยนะคุณแม่ผมนะ
ครับ ครับ
ผมไปเองเนี่ยคุณแม่ยังจำผมไม่ได้เอ๊ะนี่ใครเอ๊ะนี่ใครนั่นมันใครนะมันชื่ออะไรนะ
ครับ
ตอนหลังเมื่อเราเมื่อเราก้าวสู่ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเราก็ไปปรับปรุง แม่เราแม่ผมนะตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ก็ปรับปรุงให้ดื่มน้ำหาผมก็เอาสลัดเกียวทองเนี่ยให้ท่านกินสลัดเกียวทองให้ท่านกินแล้วก็ให้เขาดื่มน้ำหมอบอกว่าสมองคุณแม่ผมตายเท่ากับเหรียญบาท
ครับ ครับ คือส่วนที่ตายไปเท่ากับเหรียญบาทละครับ
ครับเท่ากับเหรียญบาท แต่แม่กลับฟื้นความจำขึ้นมาได้นะ
อืม
แม่ผมฟื้นความจำขึ้นมาได้นะ
อืม
ให้เขานวดบ้างหาอาหารที่เป็นธรรมชาติบ้างเอาน้ำบ้างแล้วครับแล้วสลายคือทองกินแม่กลับฟื้นความจำมาได้แม่ผม
อืม
ฟื้นมาได้
ครับอ๋อแล้วที่หมอแดงพูดมาเกี่ยวกับวิธีการรักษาคุณแม่ก็เป็นวิธีเดียวกับที่ใช้ในอดีตอโรคยาด้วยหรือเปล่าฮะเนี่ย
มันก็เอาประสบการณ์นะครับคุณเอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยนะเหมือนมีครูที่มาสอนเรา
ครับ ครับ ครับ
เราถือว่าคนไข้ที่เราเจอแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยคือครู
ครับ
ครูที่มีชีวิต
ครับ
ครูที่มีจิตใจเราสามารถเอาพฤติกรรมในเขาที่เขาที่เขาทำอยู่ที่เคยผ่านมาแล้วเนี่ยเอามาสอนเราแล้วเราก็เก็บประสบการณ์ตรงนี้เอามาค่อยๆดูแลคนป่วยคนแล้วคนเล่าต่อไป
ครับ อืม อืม ครับ ครับหมอแดงครับเวลาเราก็ใกล้หมดแต่หมอแดงสรุปได้ไหมว่าสมมุติว่าเป็นอัลไซเมอร์เลยจริงๆนะมีที่บ้านเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ไม่สะดวกที่จะมาเนี่ยหมอแดงจะให้คำแนะนำคร่าวๆเขาอะไรได้บ้าง
แล้วก็หาเนี่ยฮะก็
ครับ
กินยาได้ฮะกินยาที่พวกรักษาอัลไซเมอร์ที่อาจจะเป็นแปะก๊วยนะครับก็กินไปฮะกินไปนะครับ
ครับคือข้อหนึ่งคือหมอให้ยาอะไรมาก็กินไปก็ไม่เป็นปัญหาครับ ครับ
ที่ที่ที่ได้มาที่อะไรที่ดีก็กินไปไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ากันแต่สิ่งหนึ่งนะครับน้ำเนี่ยอย่าลืมเลย
ครับ งั้นให้เพิ่มน้ำเลยอันนี้ครับ
น้ำเนี่ย ครับน้ำเนี่ยกินให้มันเพียงพอ
ครับ
นะครับไม่ใช่ไปกินน้ำแต่กินน้ำไม่มีทางฮะอัลไซเมอร์รักษาไม่ได้นะ
ครับ
เราต้องให้เลือดเราไม่ข้นไม่หนืดนะครับเพราะว่าเส้นเลือดที่สมองเราเนี่ยมันเล็กมากนะคุณเอ
ครับ ครับ
มันเล็กแทบจะมองไม่เห็นนะ
ครับ
เราต้องบางทีเราใช้ต้องใช้กล้องขยายส่องดูนะครับ
อืม ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเราเนี่ยเส้นเลือดที่สมองเราเส้นเลือดเนี่ยเป็นเส้นเส้นเลือดฝอย
ครับ
มันต้องให้เลือดเราใสปิ๊งมันถึงจะเข้าไปได้
อืมอืม
นะครับมันเมื่อเลือดไปเข้าไปได้มันก็สามารถไปฟื้นฟูสิ่งต่างๆในทั่วร่างกายเราได้แม้สมองเราก็ค่อยดีขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับก็คือน้ำเป็นหลักเลย
น้ำเป็นหลักครับ
แล้วแล้วหมอเห็นปกติหมอแดงเนี่ยจะมีทิปส์ในการกินน้ำด้วยว่ากินยังไงให้ให้เลือดใสอย่างเงี้ยถ้ากินผิดเองเลือดก็อาจจะไม่ใสด้วยหมอแดงเล่าตรงนี้ให้ท่านผู้ชมอีกสักนิดได้ไหมฮะครับ
มันก็ต้องรู้ต้องรู้นะว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมผมเคยให้สูตรไว้มากมายในการ
ครับ ครับขออีกครั้งขออีกครั้ง
หลาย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 ครั้งหลายครั้งนะครับว่าในการปกติเราเนี่ยคนเราเนี่ยน้ำที่จะต้องดื่มเนี่ยดื่มให้เพียงพอแล้วเอาเอาเราก็เรียกว่าสูตรการกินน้ำของผมเนี่ยนะที่เคยใช้อยู่คือน้ำหนักตัว
ขออีกครั้ง ครับ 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 น้ำหนักตัว
น้ำหนักตัวเป็นกิโล
เอาเป็นกิโลนะตั้งเลยครับ
เป็นกิโลนะครับคุณเอเท่าไหร่
หกสิบแปด
หกสิบแปดก็หกสิบแปดคูณด้วย สองจุดสอง
คูณด้วยสองจุดสอง
เป็นเป็นปอนด์
อ๋อครับกลายมาเป็นสองจุดสองปอนด์เกือบร้อยสี่สิบนะ
กลายเป็นปอนด์แล้วนะ นะ คูณสองอ่า
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบได้
ครับหารหารด้วยสองเป็นเป็นออนแล้วทำเป็นออน
หารด้วยสองเป็นออนก็เอ่อร้อยห้าสิบหารสองก็เจ็ดสิบห้าออน
อ่านะครับแล้วก็คูณด้วยสามสิบเป็นซีซี
ครับ โอ้ปวดหัวเหมือนกัน
นะ เอาเอาไปคูณใหม่แล้วครับนะครับเอาน้ำหนักน้ำหนักเป็นกิโลนะครับคูณด้วย
ครับ สองลิตรกว่าครับ ครับ
สองจุดสองนะครับหารด้วยสองแล้วคูณด้วยสามสิบ
ครับ ครับ
นี่คือเป็นซีซีน้ำที่ต้องดื่ม
ครับ
นะครับเมื่อเป็นซีซีแล้วเราก็มากล่าวว่าพันซีซีเท่ากับหนึ่งลิตรก็กี่ลิตรลิตรหนึ่งสมมติว่าลิตรหนึ่งเราตีสักห้าแก้ว
ครับ ครับ
ก็ดื่มประมาณก็ก็ดื่มประมาณเท่าไหร่นะอย่างคุณเอนี่ก็ดื่มประมาณ สักสองลิตรกว่าๆ สองจุดสองลิตรประมาณนี้นะประมาณนี้
ครับ ก็สิบสองแก้วโดยประมาณ
ครับครับสิบเอ็ดแก้วสิบเอ็ดแก้วประมาณนี้ต้องดื่มแต่วิธีการดื่มต้องดื่มเวลาให้ถูกเวลาด้วยตื่นเช้ามาเราสามารถดื่มเลยดื่มได้เลยเยอะๆสองแก้วสามแก้วเพื่อให้น้ำไปชำระล้างของเสีย
ครับ ครับ ครับเอาตื่นเช้าสองสามแก้วก่อนเลยไปล้างครับ
นะครับแต่ระหว่างวันนี่ต้องดื่มบ่อยๆครั้งหนึ่งสองสามอึกสองสามอึกไม่เกินครึ่งแก้วต่อครั้งอย่ารอให้หิวแล้วดื่ม
ครับ ครับ ครับ
บางคนดื่มอย่างนี้ครับดื่มเข้าไปพรวดเลยไม่มีเวลาดื่มไปทำงานนู่นทำนี่แล้วไม่มีเวลาดื่มอ่านเลยแล้วครับทีสองแก้วสามแก้วเลย
ครับ
จะได้ไม่ต้องดื่มบ่อยๆ
อืมอืมอืม
นั่นคือสิ่งที่ผิดนะครับร่างกายเราเนี่ยต้องค่อยๆซึมร่างกายน้ำค่อยๆซึมนะครับเหมือนเราระบบปลูกต้นไม้เราใช้ระบบน้ำหยดติ้งติ้งติ้งต้นไม้อยู่ได้
ครับ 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 ครับเพราะเราเทน้ำลงไปต้นไม้เน่า
แต่ เอาเอาเน่าครับไม่เน่าไม่เน่าก็ไปหมดนะครับเพราะเราขี้เกียจขี้เกียจรดบ่อยๆเทโครมไปเลยหมดเลย
<laughs> ครับ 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 ครับลงดินหายไปเลยข้างล่างเลยครับ
น้ำไปหมดไปหมดเลย รากต้นไม้ดูดซึมไม่ทันร่างกายก็คือธรรมชาติครับเขาต้องดูดน้ำให้ได้ให้ทันนะครับดื่มน้ำให้ถูกครับ
ครับ ครับ ครับครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราในช่วง Healthy Guide วันนี้กับคุณหมอแดงวีระชัยวาสิดิโลกก็หมดลงแล้วนะครับก็พบกับคุณหมอแดงได้ใหม่นะครับในคราวหน้าครับแต่สำหรับวันนี้ครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกับคุณหมอแดงนะครับสวัสดีคุณหมอแดงก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับแต่ผมยังไม่ได้ลาท่านผู้ชมไปไหนนะครับท่านผู้ชมพักสักครู่แล้วก็กลับมาต่อกับเราในช่วงของ Guide Trip ครับพักเลยครับ